ทำไม Gold Ship ถึงไม่มี roommate ในอนิเมะ umamusume เนี่ยเราจะเห็นว่าสาวม้าแต่ละคนเนี่ยมักจะมี roommate ร่วมแชร์ห้องด้วยเสมอ แต่ Gold Ship ม้าสุดมีมขวัญใจประชาชนเนี่ยกลับไม่มีซะอย่างนั้น แฟนๆ ก็เลยสันนิษฐานกันว่าตำแหน่งนี้เนี่ยน่าจะเก็บเอาไว้ให้กับ Just A Way ม้าเพื่อนสนิทของ Gold Ship นั่นเอง ใครเคยดูกินทามะก็คงจะคุ้นชื่อนี้กันใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ Just A Way เดียวกับของเล่นหุ่นกระป๋องนั่นแหละครับ Just A Way เนี่ยเป็นม้านิสัยเรียบร้อย ตรงกันข้ามกับ Gold Ship เลยก็ว่าได้ ทั้งสองตัวเนี่ยอยู่คอกม้าข้างกัน ฝึกซ้อมด้วยกัน แถมตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย Gold Ship ก็มักจะสงบลงด้วย มีเทรนเนอร์คนเดียวกันก็คือคุณนาโอซึเกะซึไก ตัวคุณซึไกก็มักจะเรียกเจ้าสองตัวนี้ว่าเป็นนักเรียนดีเด่นกับเด็กเวรด้วยครับ ตัว Just A Way เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยอดอาชาไม่แพ้เพื่อนสนิทเลยครับ ผลงานที่น่าจดจำของ Just A Way เนี่ยก็คือการแข่งขันรายการดูไบ Duty Free ปี สองพันสิบสี่ ที่เป็นหนึ่งในรายการแข่งที่เงินรางวัลเยอะที่สุดในโลก เจ้า Just A Way เนี่ยทำผลงานได้ดีชนิดที่ว่า ชนะห่างจากม้าอันดับที่ สอง ด้วยระยะ หก ช่วงม้าเลยทีเดียว แถมยังทำเวลาเป็นสถิติที่ดีที่สุดในงานแข่งจนถึงตอนนี้อีกด้วย ผลงานเนี่ยทำเอา Just A Way ถูกมอบรางวัลม้าแข่งที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันสิบสี่ เลยทีเดียว ถือว่าเป็นม้าญี่ปุ่นตัวแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้รับรางวัลนี้เลยครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือ Equinox ลูกชายสุดเทพของคิตาจังนั่นเอง
張り切っていこう。
และนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ว่า